สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเว้าเรื่องราวของอีหลาน้อยเนาะโอ้ยบอกเลยว่าทำการแสดงกันสุดๆ บอกเลยว่าน่าฮักเป็นตาฮักตาแพงมื้อนี้เพิ่นแต่งตัวเป็นตาฮักคักพี่น้อง เรื่องราวของวันคริสต์มาสเพิ่นว่าเพิ่นก็ใส่วิบแวบวิบแวบทั้งหัวเพิ่นพร้อมเด้พี่น้องเป็นตาฮักตาแพงสมวัยเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าอีหลาน้อยขึ้นทำการแสดงคอนเสิร์ตนี่ก็ สุดๆนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่ามีเพลงใหม่เข้ามาได้เล่นเนาะพี่น้องเนาะเพลงหยังก็เพลงลืมหูดซิบพี่น้อง <laughs> เป็นจังไดลืมหูดซิบลืมหูดซิบ เป็นตาหัวหล่อว่าที่เพิ่นว่าโอ้ยเพลงกันเลยเนาะ ถือว่าเป็นเพลงนี้คุ้นหูมาตั้งแต่แอดเพ่นเป็นหนุ่มเป็นสาวพู้นเด้ มันจะโดนเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะเพลงนี้แหมแม่นบ่คะหลาน้อยหยิบยกขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่น่าฟังเนาะเป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญเพิ่นก็ลงมาจากทำการแสดงเสร็จแล้วพ่อก็มาพูดคุยนำเด้เนาะเพิ่นก็มาเว้าเรื่องราวของเพลงติดหนึ่งมาแรงของพระเอกวัด พระเอกวัดได้ปล่อยเพลงเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาบ่แฟนสิเป็นให้โอ้ย หลายคนก็ว่าเอ้ยก็ติดหนึ่งมาแรงย้อนนางเอก MV นี่แหละเพิ่นว่านะคะ จริงๆแล้วก็ประกอบกันหลายๆอย่างเนาะแต่อีหลาน้อยบอกเลยว่าเป็นศูนย์หน้า นะคะ ถ้าบอกว่าลูกสาวลง ปุ๊บนี่เพิ่นก็โอ้ยพ่อๆแม่ๆก็นำโลดแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้แสดงเป็นนางเอก MV ก็สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อตีบทแตกเด้อนะคะสองเรื่องเลยเด้เรื่องของเจ้าของนำเนาะเอิ้นฮักนางเอกน้อยเพิ่นก็เป็นนางเอกเด้แม่นบ่คะตรงนี้ก็บอกว่าอีหลาน้อยกำลังก้าวเข้าสู่การเป็นนางเอก MV อย่างเต็มตัวนะคะ ผู้พ่อเพิ่นก็บาดนี่เอ้ยนางเอก MV เป็นนางเอก MV หนึ่งมาแรงในประเทศไทยเพิ่นน่ะเพิ่นอวยลูกสาวนะลูกสาวก็ยิ้มย้อยๆเป็นตาฮักคักพี่น้องเพิ่นมีภาพมาให้เบิ่งอยู่นะคะ ต่อไปนี้สิให้นางเอกสิให้อุ๋งอิ๋งเป็นนางเอกทุกเพลงเลยเพิ่นว่าจังค่อยสิติดหนึ่งมาแรงทุกเพลงว่าซั่นเป็นไปได้บ่พี่น้อง เป็นไปได้อยู่ได้เนาะแม่นบ่คะท่านใดคิดว่าเป็นไปได้ทักทายเข้ามาใต้คอมเมนต์เลยเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นการให้กำลังใจกับแอดเพจนี่แหละ <laughs> คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเดี๋ยวเพจจะตอบให้เด้อพี่น้องเด้อทักทายเข้ามาใต้คอมเมนต์เลยนะคะบอกเลยว่าต่อไปนี้สิให้อุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ประกาศได้เพิ่นว่าเพิ่นสิได้เป็นนางเอก MV พี่น้องผู้ใดสิมาเอาอุ๋งอิ๋งไปเป็นนางเอก MV มาเอาเด้อว่าซั่นผู้พ่อก็ฟ้าวเว้าลัดเด้อพี่น้องสิให้เป็น MV เฉพาะในค่ายเจ้าของซะก่อนว่าซั่นว่าเนาะตรงนี้ก็บ่ทันได้อยากให้มีผู้อื่นมาเชื่อมาเชิญไปประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการ ซอยเหลือครอบครัวก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าหยังเพราะเรื่องเล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือหนึ่งครอบครัว ครอบครัวใหญ่พอสมควรเลยเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดฮ้องเพลงขึ้นมานี่เพิ่นก็สิบอกว่าผู้ใดสิปล่อยเพลงนางเอกสิต้องเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเลยทันทีว่าซั่นเพิ่นว่าจังค่อยสิดังว่าซั่น <laughs> จังค่อยสิติดหนึ่งมาแรงเป็นไปได้บ่พี่น้อง สุดยอดดีเด้เนาะแม่นบ่คะ เพราะหยังเพราะบอกว่าอีหลาเป็นนางเอก MV มีแต่ผู้อยากเข้าเบิ่งแม่นบ่คะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นไปได้ทุกเพลงก็แฮ่งสิดีหลายเนาะพี่น้องบอสโจเราก็อาจจะเฮ็ดตามที่เราเว้าก็ได้นะคะ บัดนี้เพิ่นก็เว้าคุยกันไปหยอกกันพ่อลูกจริงๆแล้วอีหลาน้อยก็รู้ว่าพ่ออวยอยู่เด้ อวยเท่าใดพ่อก็จะเป็นอวยคักเนาะเพิ่นว่าเป็นนางเอก MV อันดับหนึ่งของประเทศไทยเพิ่นว่าพ่ออวยเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็เขินพอสมควรนะคะบัดนี้พ่อก็เลยว่าโอ๊ยโอ๊ยตายโอ๊ยตายเว้าแฮงโพดเพิ่นว่าเพิ่นเว้าแฮงไปเพิ่นย้านลูกเพิ่นย้านนางเอกเพิ่นตกใจเพิ่นว่า อีหลาน้อยก็เลยว่าหือ เอาที่เพิ่นสบายใจแล้วกันว่าซั่นลูกสาวว่าโอ้ยเนาะเป็นตาฮักเพิ่นหยอกกันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็คือเพิ่นได้เว้าไว้เด้ว่า ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องถ้าปล่อยเพลง ออกไปวันที่26ที่สิฮอดนี้นะคะถ้าปล่อยเพลงออกไปปึ๊บถ้าสมมุติว่าติดหนึ่งมาแรงภายใน1ชั่วโมงเพิ่นสิให้ลูกสาวเพิ่นเครื่องแสนก็คือ50,000 บาทนะคะเพิ่นเว้าไว้แต่แรกแล้วนะคะตรงนี้ซอยกันดันๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นการสร้างสถิติใหม่ นะคะ1วัน1ชั่วโมงเอา1ชั่วโมงก่อนเลย1ชั่วโมงแรกติดหนึ่งมาแรง ตั้งแต่1ชั่วโมงแรกอีหลาน้อยได้เลยทันที50,000 บาทนะพี่น้องนะสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อพ่อๆแม่ๆ FC ซอยกันดันๆอีหลาน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่จริงๆแล้วคิดว่านะ FC มีทั่วโลกแล้วตอนนี้เพิ่นก็จอบก็ซ่อมคือกันแม่นบ่พี่น้องกันว่าอีหลาน้อยสิเข้ามาจังได๋สิบ่เข้ามาเบิ่งอีหลาน้อยสิปล่อยเพลงจังได๋สิบ่เข้ามาเบิ่งแม่นบ่พี่น้องการเข้ามาเบิ่งปุ๊บนี่นับ1วิวแล้วเด้ นะคะแต่ก่อนอื่นการที่เฮาเข้าไปเบิ่งปุ๊บเฮาต้องเฮ็ดหยังก่อนคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้าไปรัวๆนะคะตรงนี้เป็นการนำส่งของ AI อย่างด่วน นะคะแบบชนิดที่ว่า ไหลลิดๆๆพุ่นละนั่นคือสิ่งที่จะเฮ็ดให้สามารถติดหนึ่งมาแรงได้เนาะพี่น้องเนาะเช่นเดียวกันนะคะถ้าหากว่าท่านใดที่เขามาแล้วนะคะให้กำลังใจแอดเพ่นก็เฮ็ดคือกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้ออื่นเริ่มต้นไปจัดการเรื่องเล่าของเพลงของอีหลาน้อยก่อนเนาะยืนหนึ่งมันเขายืนเมามันน้องซุ่มเสียงบอกเลยว่าสุดๆกินใจ อีหลาน้อยเฮาเฮ็ดออกมาได้ดีเต็ม 100% อีหลีนะคะ ตรงนี้รอชมรอแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อพระเอก MV ก็คือ น้องออฟนะคะน้องออฟนี่คือออฟสุรพลนี่คือเพิ่งได้ตำแหน่งฮ้อนๆหมาดๆเลยพี่น้องตำแหน่งถือว่าเป็นแชมป์หมอลำไอดอลประเทศไทยคนแรก เพิ่นมาแสดงเป็นพระเอก MV นะคะส่วนนางเอก MV ก็ถือว่าเป็นนางเอกสาวนะคะก็คือน้องปันปันนะคะพี่ปันของอีหลาน้อยนั่นแหละนะคะก็ถือว่าเป็นการแสดงแบบสุดๆนะคะมีหลากหลายศิลปินนะคะที่เขามาร่วมเฮากับพระท่านได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นพร้อมกันเลยแต่มื้อนี้เพิ่นก็ปล่อย teaser มาแล้วเฉพาะ teaser อีหลาน้อยบอกได้ว่าสิเกือบล้านแล้วตอนนี้คนเขาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นกำลังใจอีหลาน้อยเด้อมื้ออื่นเด้อยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องติดหนึ่งมาแรงตั้งแต่1ชั่วโมงแรกเป็นเรื่องเล่าที่จะสร้างสถิติใหม่ สถิติใหม่นะคะพี่น้องเพราะไว้โพด <laughs> เนาะเหมือนกัน มื้อนี้หากว่าท่านใดเขามากดไลค์ก่อนนะคะแล้วคอมเมนต์เข้ามาในคลิปของแอดเพนรัวๆเด้อพี่น้องเด้อมันก็สิเป็นการนำส่งของ AI เป็นการเปิดการมองเห็นนั่นเองนะคะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้ความกรุณากับแอดเพนนะคะท่านใดที่เขามากดติดตามกดไลค์แล้วขอบคุณหลายๆนะคะหากท่านใดยังบ่กดก็ขอความกรุณากดไลค์กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับแอดเพนนำเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าแชร์ออกไปหรือเว้าปากต่อปากกันนะคะพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทยภาษาอังกฤษ ABJ หอยไทยมากก็กดเอาปั๊บโหลดนั้นคือช่องของแอดเพนเนาะพี่น้องเนาะส่วนท้ายคลิปนะคะก็มีพระเอก บอกได้ว่าศิลปินเบอร์หนึ่งของเมืองไทยผู้หนึ่งคือกันนะคะเพิ่นบอกได้ว่าตอนนี้เพิ่นดังระดับโลกเลยเพิ่นได้มาฝากช่องให้กับแอดเพนเชิญติดตามรับชมคลิปถ่ายคลิปนะคะมีคลิปสั้นเล็กๆนะคะก็ขอติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ